การกลับมาของตำนานคาวาซากิ เค แอล อาร์ หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คาวาซากิ เค แอล อาร์ หกร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ที่ครองใจนักบิดทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้คาวาซากิได้นำ เค แอล อาร์ หกร้อยห้าสิบ กลับมาอีกครั้งด้วยการอัปเกรดใหม่ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความทันสมัยและความทนทานที่ไม่เคยหายไปจากรุ่นก่อน การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉม แต่ยังเป็นการยกระดับประสบการณ์การขับขี่ทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด การออกแบบและสไตล์ที่พัฒนาขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ เค แอล อาร์ หกร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนตามสไตล์สายลุย แต่ได้เพิ่มเส้นสายการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ตัวถังน้ำมันยังคงขนาดใหญ่เพื่อรองรับการเดินทางระยะไกล ส่วนไฟหน้าและไฟท้ายเปลี่ยนมาใช้ระบบเลดทั้งหมดเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยยามค่ำคืน อีกทั้งยังมีการปรับปรุงแฟริงให้รับลมได้ดีขึ้น ลดแรงปะทะและช่วยให้การขับขี่สบายขึ้นเมื่อวิ่งทางไกล การออกแบบใหม่นี้ยังผสมผสานสีสันแบบทูโทนที่โดดเด่น ทำให้รถดูดุดันและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เครื่องยนต์และสมรรถนะ เค แอล อาร์ หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดี่ยวขนาด หกร้อยห้าสิบสอง ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและผ่านมาตรฐานไอเสียสากล ระบบหัวฉีดถูกพัฒนาใหม่เพื่อการตอบสนองที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม แรงบิดในรอบต่ำยังคงเป็นจุดเด่น ทำให้การขับขี่ในเส้นทางทุรกันดารมั่นใจมากขึ้น ระบบเกียร์ ห้า สปีดถูกปรับจูนใหม่ให้ลื่นไหลและเหมาะกับทั้งทางเรียบและทางลุย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ และโช้คหลังแบบ unit lock ปรับระดับได้ช่วยให้การควบคุมมั่นคงแม้ต้องเผชิญเส้นทางที่ขรุขระ เทคโนโลยีและความสะดวกสบาย คาวาซากิได้ใส่เทคโนโลยีใหม่เข้าไปใน เค แอล อาร์ หกร้อยห้าสิบ รุ่นนี้เพื่อให้ตอบโจทย์นักเดินทางยุคใหม่ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลครบทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันและเกียร์ที่กำลังใช้งานนอกจากนี้ยังมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ เพื่อรองรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในระหว่างการเดินทาง ระบบเบรก เอ บี เอส ที่ปรับแต่งมาโดยเฉพาะสำหรับการใช้งานทั้งถนนดำและเส้นทางวิบากช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขี่ การออกแบบเบาะนั่งกว้างและนุ่มขึ้น รองรับการเดินทางไกลโดยไม่เมื่อยล้า อีกทั้งตำแหน่งแฮนด์ยังถูกปรับให้เข้ากับสรีระเพื่อการควบคุมที่ง่ายและสบาย ราคาและความคุ้มค่า สิ่งที่ทำให้ Kawasaki เค แอล อาร์ หกร้อยห้าสิบ ปี สอง พันยี่สิบหก น่าสนใจยิ่งกว่า คือการตั้งราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณภาพที่ได้รับ มันยังคงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลบนทางดำและผู้ที่อยากผจญภัยบนเส้นทางออฟโรด จุดแข็งของรุ่นนี้คือความทนทาน การดูแลรักษาง่ายและความอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้จริงในทุกสภาพถนน สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์คู่ใจที่จะอยู่กับคุณทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางผจญภัย เค แอล อาร์ หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ยากจะมองข้าม